สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบกับ Luly เนาะ Luly จะพาทุกคนมาที่ถนนข้าวสารแห่งเวียงจันทน์หรือว่าตลาดสีหอมเนาะเป็นตลาดกลางคืนที่ว่าคนลาวหรือว่าคนนครหลวงเวียงจันทน์มาเที่ยวมาเลาะซื้อเลาะกินหลากหลายหลากหลายสถานที่เนาะและแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ว่าคล้ายๆว่าแลนด์มาร์คคนลาวหรือว่าคนเวียงจันทน์เนาะมักมากินอ่าอาหารกลางคืนหรือว่ามาหากินน้ำหรือว่ากินเหล้ากินหยังต่างๆเนาะตอนนี้ Luly ก็อยู่ร้านแก้วสาเนาะน้องๆกับทางร้านของ Luly เนาะ ยิ้ม <laughs> ยิ้มนะนี่กับผู้สาวเขาเรียกผู้สาวก่อนสวัสดี ชื่อว่าจังไหน
สัมภาษณ์แล้วหนึ่ง
สัมภาษณ์แล้วสอง
เอลีนา
ไอรีนาไอรีนามามากินตรงนี้บ่ สร้างจะกินแล้วนี่ เนาะเบิ่งเบิ่งหมูมันเบิ่งหมูมัน เกียมไทยหมู เออหมูมันก็เกียมไทย เดี๋ยวเอาลงยูทูบไว้ ไอ้ลง เมาเหล้าแล้วหนึ่ง เนาะอันนี้แม่ไอรีนาเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งอีกกล้องเข้ามาใกล้กล้องมา ย้อนเสียงมันเออเลี้ยงงามอยู่ย้ำย้ำเข้ามาเลยย้ำเข้ามาเลยนี่
ยับยับเข้าไปไหนยับเข้าไปไหนเออ
ยังงามอยู่เอลีน่าเนาะเฮียนอยุ่ใส่นี่
เรียนอยู่โรงเรียน
เดี๋ยวไอ้ฟังเสียงก่อนเนาะเดี๋ยวลิขสิทธิ์เดี๋ยวลิขสิทธิ์เฮียนอยุ่ใส่ก่อน หุ่งเฮืองเนาะจักปีแล้วนี่
สิบห้า
สิบห้าปี เป็นสาวลาวเนาะสำหรับใครที่ว่ามักผู้สาวลาวมาหาเพิ่นได้ครับน้องน้อง
เอลีนา
เอลีน่าครับโสดครับ แต่ไม่สนิท
โสดแท้เลย
นี่โอเคเอลีน่าเนาะโอเคเดี๋ยวไปหาน้องๆเนาะนี่ สบายดี อันนี้ก็ยำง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 ำอยู่ อันนี้ซื้อไว้ยังไงนี่ซื้อไว้ยังไง ฮะ วงศิลป์ซื้อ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 ในวงการเนี่ยซื้อไว้ยังไง บ่มีล่ะ อันนี้จักปีแล้วนี่
อายุสิบห้า
สิบห้าปีไอ้มันยังเตะไอ้ยัง เดี๋ยวคนจากว่าลายเนี่ยแล้วก็กลายไปกลายมาก็เนี่ยเนาะอายุสิบห้าปีเนาะเฮียนที่ใส่นี่ กันอันนี้เด้ นี่เอาไทยมูหลายเอาไทยคืน สี่โคนนะชื่อว่ายังไง
ไปใส่
เนาะโอเคขอบใจเด้อ
Happy birthday
ได้ยังเนาะ
เดี๋ยวเอาของขวัญให้มี
โอ้ ซาเติมหนึ่ง เนาะตอนนี้เขาก็ให้แจกสองไปในหนึ่งเดี๋ยวเขามาห้านห้านต่อเนาะห้านนี้อยากบอกได้เลยว่าเป็นห้านมาล่าเนาะเป็นห้านทอดมาล่านี่เจ้าของห้านชื่อว่าไอ้โลยเจ็ดเมีย เลย
บ้านเฮาขายดีเท่านั้น
เออ ค่าเซาเพลงบ่ค่าเซาเพลงบ่ <laughs> บ่เพลง <laughs> คือว่าควายเนี่ย <laughs> โอ้ดีเนาะขายดีอะไรเนาะนี่ขายจังใดนี่ขายจังใดนี่ไอ้
น้องเงินมาได้ก็เอาเครื่องให้
มีมีดบ่แทงเจ้าของห้าน <laughs> เนาะอันนี้แม่นห้านมาล่าเนาะ
แจกกันกีบเจ้าของเขาสาขาโดดเวียงจันทน์ก็มี
เอียงเกาะไป
นักเรียนโดดเวียงจันทน์ฮู้ดีห้างย้ำจีนหมอสวยเวียงจันทน์ไอ้รวยสุดหล่อ
ว้าเลยสิรอเนาะอันนี้เป็นยำมาล่าเนาะแม่นบ่ยำจีนเพิ่นฮ้องว่ายำจีนแล้วก็จีนจีนเนาะ
เพราะว่าเขาขายดีย้อนหน้าตาดี
เออ <laughs> ไปไปห้านใหม่ห้านใหม่
แต่ย่านนะ มีทั้งจืนจีน มีทั้งย้ำจีน
อ้าวลบอยู่
เอาลง
ตัดต่อดีๆแล้วตัดต่อ
บ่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 ดีบ่ดีเอาบ่เลย เนาะทุกคนหลังจากที่ว่า Luly พาทุกคนมาที่ตลาดกลางคืนนี่เนาะ Luly จะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งด้านเทิงเนาะผู้สาวลาวงามหลายเนาะทุกคน เดี๋ยวย่างมาห้านนี้ห้านนี้ ห้านนี้เพราะว่าบ่มีเงินเลยลืมเอาเงินออกมาเลย บ่ได้ซื้อหยังกินเนาะ อันนี้เป็นห้านขนม ห้านขนม ห้าน อ่านอะไรนะ
นมนม
หนมนม <laughs> ห้านหนมนมอันนี้นะห้านหนมนม อันนี้แม่นเจ้าของห้านเนาะผู้สาวงาม เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยที่มาเที่ยวลาวเที่ยวเวียงจันทน์เนาะมาหาห้านเพิ่นได้ห้านหนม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 เนาะ นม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 เป็นห้างขายวัฟเฟิล แม่นบ่
วาฟเฟิลแล้วก็เฟรนช์ฟรายชี
เป็นฟรายนี่
ส มีวาฟเฟิลกับแป้ง
นี่วัฟเฟิลขอเบิ่งวัฟเฟิลเนี่ย เด้วัฟเฟิลอันนี้ นี่แล้วก็เป็นฟรายเนาะแม่นบ่
อ่า
นี่อันนี้มันผู้สาวน้อยสบายดี เอ๊ะมีตัวหมาอีก แม่งับเอาแขนเนาะ <laughs> ซื้อว่าจังไหนนี่
จีจี
จีจี จีจี จีจี
ปวดลูกเรามันกัด
บ่สน เดี๋ยวมันก่อนเหมือนจีจี
ตื่น
จีจี เอ๊ะจีจีจักปีแล้วนี่
สี่
สี่ปีแล้วเนาะเออจีจีเพิ่นเมื่อยว่ะ
เราตื่น
โอ้เราตื่นโอ้ย่านคน
ค่อยๆเอาเราออก
เนาะย่างต่อ น้องหิวน้ำ <laughs> เนาะอันนี้มันห้านยำ ทอด ทอดอันนี้มันทอดอ่ ไก่เกาหลีทอดไก่เกาหลี แล้วก็นี่ก็แม่นฮ้าน อันนี้ อันนี้ชื่อฮ้านว่าจังไดก่อน เอ็ม แอล ไอติม โอเคเอาเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ก่อน ชื่อฮ้านมาจังไดก่อน เอ็ม แอล ไอติมพัด เอ็ม แอล ไอติมพัดเนาะเออได้ขายดีบ่
โดย อ่า เป็นบางมื้อ
เป็นบางมือแต่ว่าเจ้าของฮ้านนี่รอเลยนี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่
เราใส่แมสอยู่
ใส่แมสยังรอทะลุแมสละเออมีแฟนแล้วอ่ะมีแล้ว <laughs> เนาะโปรโมทฮ้านเต็งแน่เจ้าโปรโมทฮ้านเต็งแน่สองคนยังโสดเนาะโปรโมทฮ้านเต็งแน่หั่นเออ
นี่ก็เล่นแซ่บกว่าค้ารอไหมคะงาม
น่าบาดเพิ่นได้เว้านี่แม่ค้างามจนล้มรถล้มนี่เบิ่งนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวฮ้านต่อมาขอบใจเด้อเดี๋ยวเฮาย่างเลาะต่อเนาะเลาะหลายๆฮ้าน
มีแต่เลาะพากินเนี่ยดู
ไม่มีเงินไหม
ติดหนี้ไป
<laughs> ยืมเงินนะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาห้างอีกห้างหนึ่งเป็นห้างอันลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นยืนกินที่ว่า
นั่งกินบ่ได้ปะ
นั่งกินบ่ได้เพราะว่าต้องได้ยืนเพราะว่าบ่มีบ่อนนั่งเด้ห้างนี่นะเดี๋ยวเราพามาห้างลูกชิ้นยืนกินอยู่ทางฝั่งไทยมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อห้างนี้ลูกชิ้นยืนกินขายดีที่สุดเลยห้างนี้นะอนาคตเราอาจจะได้ย้ายละเพราะว่าพื้นที่บ่มีละ <laughs> อาจจะได้ย้ายละเดี๋ยวไปหาเจ้าของห้างมันเป็นยังไงไอ้ขายดีบ่
พอได้ขายอยู่พอได้ขาย
พอได้ขายดีเนาะเออมื้อนึงขายมันได้ประมาณจากจากร้อยนี่จากโล
ประมาณสี่ห้าสิบโล
สี่ห้าสิบโลจากไม้
โอ้ไม่นี่งงเลยเลย
ยุ่งเลยเห็นบ่นับบ่ได้เห็นบ่อ๋อ
ส่อเนาะละวะส่อเนาะ
แล้วพื้นที่เด้เท่าใดพื้นที่ค่าเช่าแพงบ่
หนึ่งล้านแปดแสน
บ่ดีๆแพงหรือบ่แพง แพง <laughs> แพงอยู่เนาะแต่ว่ากะจำเป็นเนาะว่าก็ต้องได้เช่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นหน้าเลือด <laughs> ลงยูเป็นนี่นะสั่งเขาดิ
หาเรื่อง
เราทุกคนมาเบิ่งอีกห้างหนึงเป็นห้างขายอาหารทะเลเป็นปิ้งหมึกเนาะเดี๋ยวเราถ่ายเบิ่ง
มีนาเอิญออกตบอท
อันนี้ออโต้บอทเลยว่ะ <laughs> อันนี้ปลาหมึกเนาะปลาโถบักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่เป็นไงนี่ผู้สาวน้อยฮัลโหลนี่ยิ้มหวานใส่หนึ่งยิ้มหวานแล้วหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นห้างลูกชิ้นใช่เพื่อนว้าวไอแมนอันนี้แม่นอย่างก่อนนะไข่ปลาหมึกทอดเนาะว้าว ก็มาสนามเพิ่นได้เนาะอันนี้เป็นห้านที่ว่า Luly อย่างแนะนำเป็นห้านห้านอย่างอันนี้
ทาโกยา
ชาโกยากิเนาะไอชาโกยากิเนาะอันนี้ก็แนะนำกันเติมเนาะอ่ะอ่าใครที่ว่าผู้ที่กินอย่างกะราคาถูกๆสบายกระเป๋าเนาะเท่าไหร่
อ่าเสื้อซิปแถมหนึ่ง
อ่าเข้าใจแต่ราคา <laughs> ราคาเท่าไหร่
เก้าพันกีบ
สามพันกีบเนาะนี่สามพันกีบก็คือตกอยู่เงินบาทกะอยู่กับบ่แพงดอก
มาแม่สีหอมเด้อคันออกเพจนี้จะแถมให้เด้อ
เอ้เจ้าอันนี้เนาะอาหารเป็นเนี้ยซูชิเนาะเพิ่นคัดสรรอาหารอย่างดีเนาะมาให้สำหรับลูกค้าที่มาย่างอยู่สีหอมมาหาเพิ่นได้เด้อพี่น้องครับเงิน ห้าหมื่น กีบครับจะซื้ออะไรได้บ้างครับอยู่ที่สหามเอ้ยตลาดกลางคืนสีหอมเออมาเบิ่งน้ำกันเนาะว่า หมื่นห้าพัน กีบหรือว่า ห้าสิบพัน กีบว่าซื้ออย่างได้แน่อยู่ที่ตลาดกลางคืนเนาะเนาะเพิ่นก็มีหลากหลายห้างแหละคือ Luly กับทายมาหลากหลายห้างพอได้ค้นกระเป๋าเงินเลย <laughs> ห้าสิบพันกีบ <laughs> เจ็บคอเจ็บคอ เขายางเขายางไก่แล้วก็ต้องมาหาเราคืนเพราะว่า
ทานทุเรียนหั่นหวะ
เขาเขาอยากกินอันลูกซีนยืนกินเนาะอ่าคือลูกซีนยืนกินเนาะ
เออเออจะหน่อยจะหน่อยยังไป
เอามาเบิ่งเหมือนกันว่าลูกซีนยืนกินมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่า Luly ไปซื้อลูกซีนเนาะที่ว่า Luly ได้ตัดคลิปมาเนาะเพราะว่าเขาได้ถึงห้องไปใส่ระเบียบในหนึ่งเขาถึงในห้องไปใส่ระเบียบในหนึ่งเนาะเพราะว่ามีปัญหาในหนึ่งเนาะแต่ว่า Luly ได้ไปซื้อแล้วกับลูกซีนยืนกินเนาะเป็นลูกซีนที่ว่าอยากแนะนำเลยให้ที่ว่ามาเที่ยวเวียงจันทน์มาตลาดสีหอมมาอุดหนุนกันได้และมาวันนี้ Luly ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนสามารถติดตามและกดไลค์กดแชร์ Luly ได้หรือว่าอยากให้ Luly พาไปเที่ยวไสเฮ็ดหยังแนะนำคอมเมนต์ได้เด้อบอกคอมเมนต์ได้เลยมาวันนี้ Luly ต้องขอลาไปก่อน ลาคนเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ